สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
พฤหั
สวัสดีนะ
สบดี
สวัสดีดีตา การงานเกิดตะเจอ กะนะงะนอโออี จำ
ใบงาน
บานา
วิชา
นินา
ภาษาไทย
นะนะอาย กำดีเจ นะเดีย
จัด
จัง
จำแนก
นักเน
คำ
กำ
ควบกล้ำ
นักดัง
ตาม
สาม
หมวดหมู่
เนบือ
ควบ
เรือ
รอเรือ
นอนเนื้อ นอน
เปรียบเปรย
เยเว ต่อ
เกรงใจ
เยจานสาม
เครื่องปรุง
นอเรือดี
ครอบครัว
นอเรือ อา
เกรียงไกร
นอราน
ควบ
เรือ
ลอลิง
นอนิน
เพลง
เบ
กลอง
จอ
แรง
แดง
เพลิน
เม ปา
ควบ
เรือ
วอแหวน
เว
ขวาน
วาน
ขวา
วา
ขวัญ
วัน
ควัน
วัน
แกว่ง
วัน ตามจีเจ นาเดีย เดีย
แยก
เย
ส่วนประกอบ
ยะนะรอ
ของ
ยอ
คำ
อัม
ให้ถูกต้อง
อาบือรอ
คำ
นำ เงิน
กอบ
ตาม
กร
กงอ
อ
งอ
บ
นอ
กอบ
คอม ตอ
ขอวอ
นอนอ
วัว
วะ
งอ
นอ
ขวาง
หวาน
คอรอ
งองอ
โอ
โอ
งอ
นอ
โขง
มือ
ปอรอ
นอนอ
อา
อา
ยอ
นอ
ยอ
นอ
ปลาย
ลาน
กอรอ
งองอ
วัว
วัว
ยอ
นอ
ไม้โท
นอเรวน
กล้วย คอ
นอ
รอ
นอ
อำ
ตัม
ไม้เอก
เนยี
ถ้ำ
นำ
ขอ
เจ็ด
รอ
งอ งอ ออ
ขอรอ
วอโอ
อุ
เย
ยอ
วอ
ไม้เอก
มาอี
ครุย
เย น
ครุย
เวน
ขอวอ
งองอ
แอ
เด
นอ
นอ มา
ไม้โท
มาดู
แคว้น
แว บอ
ปอรอ
บองอ
เอีย
ยะ
วอ
นอนอ
วอ
นอ
วอ
นอ
วอ
นอ บาบือ
เปรี้ยว
ยัง
คอรอ
วองอ
เอ
เดีย
งอ
นอ
ไม้เอก
มาอี
เคร่ง
เดน ตามดีเด นะเยีย
เลือก
นะ
และ
นะ
เขียน
เยีย
คำควบกล้ำแท้
ละวะด้าน เน
และ
เน
คำควบกล้ำ
ละวะด้าน
ไม่แท้
นะเน
ให้ถูกต้อง
ฮาอืดอ
คำควบกล้ำแท้
ดังวะด้าน เน
เสือโคร่ง
ยาโร
เป่าขลุ่ย
บะบางอือ
กราบพระ
นานะ
ควันไฟ
งอกบาน
แตงกวา
เนวา
ลำคลอง
นารอ
หัวปลี
วางอี
ครีบปลา
อีปา
ขวาน
หวาน
ไกวเป
วางเย
คำควบกล้ำไม่แท้
ดังดอดัง มาเย
จริง
นี
ทราบ
จ้า
ซับ
จำ
สายสร้อย
ยาร้อน
ไซ
จาง
เศร้า
จาง
สวดทรง
ยาโด
มัดซี
นาดี
ทรุดโทรม
โดโด
พุทธา
โดดาอมีอา